เอาละครับพามาชมกับเกมใหม่ล่าสุดจากค่าย JILI ครับกับ3ChargeBuffalo ครับโอ้ยเกมนี้ครับมาในธีมของ Buffalo หรือ ควายกระทิงในตำนานนี้นะครับมากับพร้อมเหมือนกับถังเบียร์เงี้ยครับโอ้โห double up gold cash ครับคน โอเคกันเข้าไปดูได้เลยฮะ นี่สุดอลังการชนถังเงินมาแบบนี้เลยครับวางมาครับ double up gold cash มาแบบนี้เลย อัพ bet ขึ้นมาเล่นได้เลยครับพี่น้องฮะเล่นนะ10 บาทเริ่มต้นไประบบมา นี่ได้เหรียญมาเป็น ควายกระทิงเลยครับโอ้โห นี่ควายกระทิงมาแบบ นี้ช่องแรก พลาดได้ไงครับช่องแรกครับ โอ้โหรีวิวแรกนี่ต้องเข้ามาก่อนนะฮะนี่ และยังมีระบบเปิดร้านออโต้ก็ได้มีด้วยนะฮะนี่สำหรับเกมนี้3ChargeBuffalo ครับนี่มาแล้วครับ3ตัว Buffalo Buffalo โอ้โห เกมใหม่จาก JILI เกมไม่เงาใครอยากเล่นเข้ามาเล่นกันได้แบบฟรีๆได้เลยครับแต่ทิ้งลิงก์ไว้ให้ Buffalo ง่ายครับ มีสัตว์อื่นนะครับมีกวางมีหมาจิ้งจอกเลยฮะแถมยังมีหมีเลยฮะนี่หมี เขานกอินทรีก็ยังมีเลยนะครับเนี่ยโอ้มีนกอินทรีด้วยแจ๋วมากๆเลยฮะ สัญลักษณ์สัตว์ที่แบบ จะมาแจกเงินรางวัลครับนี่ฮะ Buffalo นี่เลยครับสัญลักษณ์วายแฝงเข้ามาเลย นี่กวางก็มีฮะ Buffalo โอ้โหนี่3ตัวนี่อัดเลยฮะอ้าว3 4ตัวโอ้โหดอกนี้ นี่เป็นสัญลักษณ์วายครับสำหรับเกมนี้ฮะ สัญลักษณ์วายฮะนะ นี่เป็นรูปสัญลักษณ์วายรูปภูเขานะครับ แต่ไม่มี scatter ครับแต่ว่าจะออกมาเป็นเหรียญแบบของเหรียญ Buffalo เหรียญทอง Buffalo แทนครับสะสมเหรียญแทน ว่า double up gold และ cash นะฮะ นี่จะเป็นเหรียญทอง นี่ double up นี่9นี่ gold โบนัสก็เพิ่ม bet ไปเล่น bet 20เลยทันที เปิดระบบ bet 10มาได้สักพักอัดไอ bet 20มาแตกมาแล้ว เริ่มมาไหลๆฮะ นี่ 3เหรียญตึมตึมตึม โอ้โห โอ้โห หนี Buffalo Big win แล้วครับ240โอ้โห เป็น4แตกมาแล้ว แก อัพโล น่าจะได้ยังไม่ได้ เหรียญแคส นี่ Buffalo มา บังไม่ดูฮะ เหรียญมาอีกแล้วครับ double up up bet ขึ้นไปที่40ในทันที เหรียญ cash มาและได้10เหรียญ cash มาอีกหนึ่ง เหรียญ cash มาอีกหนึ่งโอ้เก็บเหรียญไปเยอะแล้วนะครับเนี่ย เหรียญโกมาแล้ว เหรียญ double มาอีกแล้ว อันนี้ต้อง ใครอยากเล่นเข้าไปเล่นได้เลยนะครับในกับจามเชิญ Buffalo ครับผม สุดมันอย่างแน่นอนจากค่ายสล็อตเจเลยครับในตอนนี้เริ่มรับเลย240นะครับ เกมนี้เป็นเกมเล่นสนุกครับเข้าไปเล่นกันได้เลยครับฝากไว้กันนะฮะสำหรับเกม Buffalo เกมนี้ครับ3ตัวครับ3เกม Buffalo ครับผม